สมัยอยู่แล้วท่านก็มาดูโครงการของเราเป็นยังไงครับคนเราหวัง ภูมิใจไหมครับผมนี่ภูมิใจอยู่3 คนเองที่เหลือตรงนี้ภูมิใจไหมครับ ภูมิใจไหมครับ
ดิฉันกัลยาเขียวเรื่องนะคะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดกาญจนบุรีสำนักงานประชาสัมพันธ์
สุภมงคลผู้ชายเทพรองผู้ว่าการจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ที่ 8 กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ รับหน้าที่พิธีกรในวันนี้พบปะพี่น้องประชาชนกันด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ชนทิชาวงศ์ศึกษาค่ะนายอำเภอเลาขวัญค่ะ
รัฐเหลืองสะอาดครับปลัดจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ที่หาน้ำยากอย่างเช่นกรณีพื้นที่แห่งนี้ครับเราจะเริ่มจากการสำรวจพื้นที่และอุทกธรณีวิทยา เพื่อที่จะหาปริมาณน้ำแล้วก็วิเคราะห์คุณภาพน้ำจากที่เราสำรวจพื้นที่เสร็จครับเราจะมีการเจาะและพัฒนาน้ำบาดาลโดยการเจาะเนี่ยเราจะทราบว่าปริมาณน้ำบาดาลมีเท่าไหร่แล้วมีคุณภาพอย่างไรครับถัดออกมาเมื่อเรา
มีจุดบริการน้ำเพื่อให้พี่น้องประชาชนเอาน้ำไปดื่มกินได้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยตั้งแต่ปี 63 ถึงปัจจุบันนะครับแล้วนะครับ 71 ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วก็มีครัวเรือนที่ได้รับประโยชน์ 160,000 กว่าครัวเรือนอีกตั้งแต่ปี 63 ถึงปัจจุบันเนี่ยประชาชนนะครับได้รับประโยชน์ 8,000 กว่าครัวเรือน พื้นที่ได้รับแล้วก็เกษตรมูลค่าสูงครับท่าน
ใบก็คือ200,000 ลิตร แล้วก็ ถังกระจายน้ำก็คือ100,000 ลิตรเหมือนกันทั้งระบบนี่คือ300,000 ลิตรใช้กับครัวเรือนเนี่ย500 ครัวเรือนครับ พื้นที่ประมาณ60 ไร่ครับที่จะเป็นเล็กประกอบไปด้วยหอถังเก็บน้ำขนาด 20 คิวครับด้านหลังจะเป็นโมเดล20 คิวก็คือ 20,000 ลิตรครับเป็นเกษตรนี่พื้นที่เล็กครับ60 ไร่นะครับพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเกษตรของเราจะเป็นโซลาร์เซลล์ให้ทั้งหมดครับในพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะไม่มีไฟฟ้าครับ ไอ้ที่ท่านนายกก็คือรถเจาะก็ก่อนที่จะในการเจาะบ่อน้ำบาดาล
นี่คือหัวเจาะ
ใช่หัวเจาะการเจาะจะมีอยู่สองแบบ ครับนี่คือที่นี่คือ8 นิ้วต้องเจาะ15 นิ้วคือจะมีต้องให้มีพื้นที่ด้านข้างที่จะต้องขูดแล้วก็ซีลซีเมนต์แล้วก็ดินนะครับช่วงที่ขูดที่เป็น
ด้านบนท่านไปการ
โอเคครับไปร้องบนนะ
อ๋อโอเคนู่น
ทุกจุด
ครับ
เอามือลงครับ
ข้าวลงสี
เอาแล้วอย่างเมื่อกี้คือเหมือนกันแต่ว่าไม่กรองเฉย
อันนั้นเป็นตัวน้ำดิบเลยครับท่านนายกนี่คือ
อันนี้เหรอ กดนี่ฮะ
จิบเลยเอามาแก้วมาให้มาเสิร์ฟให้ทุกคน ดื่มถ้าเดี๋ยวน้ำมันรสชาติดีมากเลย
รสชาติเป็นยังไงคะท่าน
นายกครับ
เอาเลยเลยแก้ว
มันมีความแบบ มันสดชื่นนะมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรจะบอกว่าใสมันก็ใส
แต่ มันมีแร่ธาตุคล้ายๆเหมือนน้ำแร่นะแต่ว่าตรวจแล้วทุกอย่างมันเข้ามาตรฐานหมดไม่มี
แต่เราดื่มเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะรู้ว่ามีแร่ธาตุหรือไม่หรอกว่ามันก็เป็นรสชาติเหมือนน้ำขวดเราเลยอ่ะดีๆเลยอ่ะน้ำดีๆเลยอ่ะ หมอลองไหมลองกด
ไปเติมให้ท่านสมศรีกินนี่กินไปแก้ว
มันไม่มีกลิ่นอะไรเลยอ่ะ
ไม่มี
มันไม่ใช่มัน
ใช่ครับ
แล้วหลังจากที่ท่านนายกถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยนี่แหละนะคะท่านคะเตรียมปรบมือต้อนรับท่านนายกดังๆกระซิบในกระซิบบอกพูดดังไม่ได้
รองจากจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดเชียงใหม่ ในปี 2566 มีผลิตภัณฑ์มวลรวมจำนวน 120,000 ล้านบาทเศษไม่รวมก๊าซธรรมชาติห้วยกระเก่าและพนมทวนเนื่องจากสภาพภูมิประเทศไม่สามารถพัฒนาแหล่งน้ำชลประทานได้ จังหวัดกาญจนบุรีและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่ปรึกษาและสำรวจออกแบบ โดยใช้งบประมาณปี 2566 ถึง 2568 มีแผนก่อสร้างตั้งแต่
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด
ที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ขอรายงานผลการดำเนินโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่บ้านปากชักหนองบัวหมู่ที่ 2 ตำบลหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
พื้นที่โครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แห่งนี้ครับ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินับเป็นต้นแบบการบริหารจัดการระบบประปาขนาดใหญ่ และระบบส่งน้ำที่มีประสิทธิภาพ ประกอบด้วยบ่อบาดาลจำนวน 8 บ่อ ความลึกเฉลี่ยประมาณ 200 เมตร
สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีนะคะท่าน ปลัดนะคะท่านอธิบดีแล้วก็ท่านเลขานะคะท่านผู้ว่านะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะวันนี้มีรวมทั้งถึงท่านสสทุกคนด้วยนะคะที่มาต้อนรับตั้งแต่ตอนลงเครื่องเลยนะคะวันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาดูเรื่องของโครงการน้ำบาดาลขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ จริงแล้วเนี่ยเรื่องโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างมากมายนะคะเมื่อกี้ก็เห็นแล้วว่าตัวเลขเนี่ยเราสามารถสุดท้ายแล้วเนี่ยช่วยได้เกือบ 100,000 ครอบครัวเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ทำให้พี่น้องได้รับประโยชน์โดยทั่วกันนะคะแล้วก็โครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการที่ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะก็ทรงเล็งเห็นนะคะว่าเรื่องน้ำเป็นปัจจัย4เป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะคะและเมื่อก่อนที่เคยเป็นพื้นที่ที่น้ำไม่พอเป็นพื้นที่ที่แล้งนะคะพอมีน้ำเข้ามาเนี่ยก็ช่วยลดต้นทุนนอกจากทำให้สะดวกสบายขึ้นแล้วเนี่ยลดต้นทุนของชีวิตได้เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นต้นทุนในการซื้อน้ำของครัวเรือนต่างๆหรือว่าต้นทุนทางการเกษตรนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ช่วยเหลือพี่น้องได้มากจริงๆนะคะในส่วนของงบกระตุ้นเศรษฐกิจเองที่เราเปลี่ยนมาช่วยในเรื่องน้ำเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่ามันสามารถช่วยในระยะยาวได้ในรอบของงบนี้เนี่ยเป็นงบระยะสั้นก่อนซึ่งสามารถต่อยอดเป็นระยะกลางระยะยาวต่อไปก็เป็นการวางรากฐานวางพื้นฐานแล้วก็วางความชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปนะคะให้เป็นระยะยาวได้เมื่อกี้ก็เดินดูโครงการทั้งหมดนะคะต้องขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะคนที่มีส่วนร่วมทุกท่านว่าจริงแล้วเนี่ยเป็นงานที่ต้องใช้ความทุ่มเท มากเลยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าจะมีเรื่องของอยากจะได้เครื่องมือเครื่องใช้ที่มากกว่านี้นะคะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนมากกว่านี้ก็อยากให้มั่นใจค่ะว่ารัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของน้ำเป็นอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะน้ำเนี่ยสามารถช่วยพี่น้องประชาชนได้ทุกกลุ่มไม่ว่าเราจะเป็น ใครตำแหน่งอะไรนะคะอยู่จังหวัดไหนก็ตามทุกคนต้องการน้ำใช้หมดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันมั่นใจว่ารัฐบาลก็เล็งเห็นเรื่องนี้แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะคะ ในหน่วยงานต่างๆเพื่อจะให้ประชาชนมีน้ำกินน้ำใช้แล้วก็น้ำเพื่อการเกษตรเนี่ยอย่างทั่วถึงแล้วก็ต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวๆต่อไปเมื่อกี้นะคะก็ได้มีโอกาสเห็นชาวบ้านนะคะมารับน้ำตรงนี้ไปใช้ฟรีก็เอา ถังน้ำใหญ่เลยนะคะมาลองไปก็รู้สึกว่ายินดีด้วยมากๆว่าเมื่อกี้ก็ได้ชิมเองแล้วด้วยนะคะก็รู้สึกว่าเป็นน้ำที่สดชื่นสะอาดไม่มีกลิ่นอะไรที่เหมือนว่าเราไปเปิดเป็นน้ำก๊อกน้ำประปาเป็นน้ำที่สะอาดสามารถดื่ม ได้สดชื่นนะคะ ก็รู้สึกว่ายินดีมากๆกับโครงการนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมากขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ส่งผลไปยังพื้นที่รอบข้างอื่นๆให้มากขึ้นด้วย อันนี้คือสิ่งสำคัญ เพราะที่ของเราตอนนี้เนี่ยน้ำพอแล้วเนี่ยก็ อำเภออื่นๆ หรือที่อื่นๆก็สามารถได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันด้วยนะคะ วันนี้ดีใจมากๆ แล้วต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ ที่มารอต้อนรับนะคะ แล้วก็พอมาถึงก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ก็ดีใจที่ได้มากาญจนบุรีอีกครั้งนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ รอยยิ้มของทุกท่านนะคะ คือกำลังใจของรัฐบาลในการทำงานต่อ ที่ง่ายๆก็คือกำไรเป็นกำลังใจของดิฉันแน่นอนนะคะ ที่มาวันนี้แล้วก็ได้เจอกับทุกๆคนค่ะ ก็ยินดีมากๆขอบคุณค่ะ
โอ้โหนะคะ ถึงมือพี่น้องประชาชนทุกคนที่มา ร่วมกิจกรรมในวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ โอ้โหขอบพระคุณท่านนายกมากๆเลยนะคะวันนี้ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะท่านให้ท่านนายกได้เห็นนะคะเอาละค่ะขอรอยยิ้มสวยๆนะคะแชร์กันเลยค่ะ